ส่งออกมาลูคัสเขาบอกโทษแฮร์รี่เคนยิง โอ้ เข้าไปแล้วครับผมป็อกบาหลุดไปแล้วป็อกบาส่งยิงแล้วครับผมมาคัสแรดฟอร์ดครับโอ้โหลูกนี้แบบว่าสุดสวยเลยนะประมาณโรนัลโดยิง โอ้โห สุดสวยครับผม สวัสดีครับ GGenjoy ครับ
Check this out.
และก่อนไปรับชมคลิปนะครับ โอ้โห ผมบอกเลยว่าผมมีข้อเสนอดีๆ มาให้นะครับ จากร้าน Over Top Up นะครับ ใครที่สนใจที่จะเติมเกมนะ ไม่ว่าจะเป็นเกม FIFA Free Fire อาร์ โอ วี Valorant Call of Duty Mobile พับ จี Mobile และอื่นๆ อีกมากมายนะครับผม โอ้โห ติดต่อไปที่นี่เลยนะ บอกเลยว่าห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ ร้าน Over Top Up ครับ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปได้เลยนะคลิปในวันนี้นะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าเห็นเสื้อแล้วนะไม่ธรรมดานะครับผมบอกเลยว่า ตอนนี้ใส่เสื้อตัวนี้ใส่ได้แค่ถ่ายคลิปไม่กล้าใส่ออกไปข้างนอกเท่าไหร่นะอายอายพูดตรงอายช่วงนี้ฟอร์มของเราไม่ค่อยดีนะโอ้บอกเลยว่าฟอร์มย่ำแย่มากเลยยิ่งนัดล่าสุดนะโดนแมนซิตี้ถล่มไปนะโอ้โหเรียกว่าแบบว่า สู้ไม่ได้ด้วยผลประตูสู้ไม่ได้ด้วยฟอร์มการเล่นสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้สักอย่างเลยอ่ะเออก็เลยแบบว่า แต่ไม่เป็นไรครับผมวันนี้นะคือผมจะมาทำนายผลการแข่งขันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับท็อตแนมฮอสเปอร์นั่นเองนะครับผมโอ้โหบอกเลยแมนยูเปิดบ้านต้อนรับน้องไก่นะซึ่งบอกเลยว่าผลแพ้ชนะคู่นี้มีผลมีผลโดยตรงต่อการลุ้นที่สี่เลยนะครับผมอ่าไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่าครับผมเราเข้าไปดูกันในเกมกันเลยครับผมตอนทุย ทุย ตื่นเต้นแต่ก่อนรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมไปดูกันในเกมมาครับผมก็คือวันนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับผมเตะกันในคืนวันเสาร์นะเวลาเที่ยงคืนครึ่งนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าทั้งสองทีมตอนนี้เนี่ยพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ้าวเหมือนเดิมนะผมไม่ได้เล่นเองนะนี่ผมวางจอยเอาไว้นะผมไม่ได้เล่นเองนะเดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยผมมาเล่นแอบเล่นหรือเปล่าไม่ได้แอบเล่นนะครับผมอันนี้ก็คือเราทำนายผลกันจริงๆโดยใช้เกม FIFA ยี่สิบสอง นะครับผมมาผู้เล่นทั้งสองทีมตอนนี้ พร้อมแล้วนะครับผมอ่าจับภาพมาที่คริสเตียโนโรนัลโดนะไม่รู้ว่าของจริงจะได้ลงหรือเปล่านะครับผมโหยังไงก็รอลุ้นรอลุ้นเลยนะอ่านี่ก็เป็นในส่วนของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับผมมาชุดใหญ่เหมือนกันนะ ภาพนี้สมจริงมากๆนะครับผมน้องๆมาสคอตอ่าตอนนี้จับมือกันเรียบร้อยแล้วนะครับผม มาโดยสิบเอ็ดตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมดาวิดเด เคอาร์ ดิโก้ดาโลวาลานแม็กควายเตอร์เลสนะครับพอป็อกบาแม็กโทมิเน่บูโน่ครับ แรดฟอร์ดโรนัลโดแล้วก็เจดอนซานโชนะครับผมโอ้โหเรียกว่า สี่สามสาม นี่คือเอาเลยอ่ะกะว่าต้องขอชนะบ้างแล้วล่ะ เออ นะ
Introducing the Spurs starting eleven.
มาที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ นะครับผมโกครับฮิวโกโยลิส
Hugo Lloris begins in goal.
นะครับ มีแมตต์โดนา
Matt Doherty plays with Reguilon in the fullback positions.
ทีนะครับผมคริสเตียนโรเมโร อีริกไดเออร์เบนเดวิส
And the responsibility of leading the line today goes to Harry Kane.
โอ้โห เร็วจัด เร็วจัด ก็คือห้า สอง ห้า สอง สาม นะ เออ มาหลังห้านะครับผมโห เรียกว่ามาตั้งรับหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะโหถ้าเกิดผมอ่านชื่อไม่ทันต้องขออภัยด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมครับผม อ่า ตอนนี้โยลิสนี่ก็คือมามีครับผมคริสเตียโนโรนัลโดครับผม โอ้โห ตัวจริงขอเกมจริงขอให้ได้ลงนะ ขอให้ได้ลงนะ อ่ะ สภาพอากาศวันนี้นี่ถือว่าค่อนข้างที่จะ work และโอเคเลยนะครับผมโรนัลโดนำทีม มาเริ่มครึ่งแรกครับผม แมนยู เคลียร์บอลก่อน
And they kick off here.
มาที่แม็กโทมิเน่ครับ บ็อกบา วาราน ต่อมาที่มาคัสแรดฟอร์ดครับ ดาโล บ็อกบา วันนี้ไม่มีเฟสนะครับผม โอ้เฟสไม่ได้ลงนะ อ่า แม็กโทมิเน่ครับ ค่อยๆลำเลียง บอลขึ้นมาข้างหน้านะครับผม
Moving forward effectively.
พอป็อกบา ส่งที่มาคัสแรดฟอร์ด
Rashford.
ป็อกบา แรดฟอร์ด เข้าไปในเขตโทษ ทำยังไง ส่งป็อกบา
Pogba.
ยิง โอ้โห
Superb save.
เปิดเกม
Well, he should score, of course, but that's a brilliant save.
เร็วเลยนะครับผม ผู้รักษา ประตูของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ ฮูโกโยริสเซฟเอาไว้ได้ ดูป็อกบายิงด้วยขวานะครับ ลูกนี้เซฟสุดสวยเลยนะ โยริสนะครับผมยังไม่ได้ประตูนะครับ แมนยู โอ้โห เรียกว่าเปิดเกมมานี่ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นเลยนะ แมนยูของเรา มาครับ อเล็กเทอริสนะครับ จะเปิดลูกเตะมุมลูกนี้ ครับผม พร้อมแล้ว ตอนนี้กำลังมองอยู่ เปิด เข้าไปครับผม
So the corner played into the box.
มงวาลาน โอ้ โหแต่ลูก
Now that was never likely to trouble the keeper.
นี้เก็บกินครับ บอกเลย ยอริสนี่เก็บกิน เอาครับ สเปอร์สเปอร์ได้ครองบอลบ้างแล้ว นูเนที่ครับ
And Stuart, there's good reason to believe that Harry Kane's incisive presence could represent the difference today.
โรเมโร โอ้โหเล่นชิ่งกันสวย นะครับแฮร์รี่เคน โอ้โห จับ บอลลั่นนะแม็กควาย
Well, Derek, he's certainly going to be the key player today.
จับไปได้มา ป็อก บามายูสวน
Last time out, he scored those two goals, but it was his general play that was outstanding.
กลับครับ บูโน่
Getting on the ball, making things happen, and he got his reward with the brace.
ส่งมาที่ ซานโชครับ ซานโชมาที่ริมเส้นด้านซ้าย
And I'm expecting to see exactly the same again today.
ทำยังไงต่อ โอ้โห ตอนนี้กำลัง ล็อกหลอกดู โอ้โห สับขาหลอก ไปได้ไหม ยังไปได้นะครับสม
Alex Telles.
โรนัลโด เล็กเทอริสครับ โรนัล โดลงมารับบอลต่ำเลยนะเนี่ย
And return to Ronaldo.
บูโน่
Every pass hitting its target.
แรดฟอร์ด ป็อกบาอีกแล้ว
Can they forge ahead?
ป็อกบาเข้าไปในเขตโทษทำไง โอ้โห ยังล็อกหลบอยู่ อยู่ในเขตโทษ บังบอล บังบอล โอ้โห ขวา โอ้โห
And he read it well, intercepting it.
ทำเป็น เก๋านะ ทำเป็นเก๋า สเปอร์โต้เก่าครับ ซอนครับ ซอนมาที่ริมเส้นด้านซ้าย อื้อหือ ควบขึ้นมานี่น่ากลัวเลย แฮร์รี่เคน ครับ
Well, I must say he acquitted himself well under pressure.
ซอน เล่นชิงกับเคนนะ โอ้โห เคนซอนนี่น่ากลัวเลยบอกเลย
Son.
ซอนครับผม ขึ้นมา โอ้โห จ่ายเสียติดแฮร์รี่แม็กควายนะครับ
Excellent defending.
มา เจดอนซานโช มาทางด้านซ้าย ยังขึ้นไม่ได้ครับผม
It's with Alex Telles.
แมนยูยังค่อยๆขึ้นเกมนะ อเล็กเทอริสครับ เลี้ยงขึ้นมา โรนัลโด
Cristiano Ronaldo.
บูโน่ โร นัลโดโอ้โห
United might be able to cash in.
โร นัลโดเปิดลูกนี้ไม่ดี
Poor pass under no real pressure.
นะครับ เสร็จกองหลังสเปอร์ สเปอร์โต้กลับมา ไปครับผมดูที่
Doherty. It's with Bentancur.
สเปอร์ขึ้นมาแล้วครับผมโอ้โหสุดสวยแฮร์รี่เคนโอ้โหแม็ก
Oh, couldn't quite find his teammate.
ควายตัดได้นะครับ มาแมนยูตรงนี้ มาที่มาคัสแรดฟอร์ดครับผม แรดฟอร์ดเล่นกับป็อกบานะ
Fluency of movement.
โรนัลโดครับแรดฟอร์ด
And return to Ronaldo.
มาที่โรนัลโดอีกครั้งหนึ่ง โรนัลโดยังไขว้ลองโอ้โหติดครับผมเรียกว่า
Well, possession ceded.
สเปอร์นี่ตั้งรับเหนียวแน่นเลยนะและอาศัยจังหวะโต้กลับนะ อ่าตอนนี้สเปอร์ได้บอลครับ
Reguilon. Bentancur.
อ่าเปิดยาวไปแล้วโอ้โหลูกนี้แต่ไม่ดีนะครับอเล็กซ์ลิส
And intercepting it.
เก็บบอลไว้ได้มาที่สกอตแบ็กโทมิเน่ เลี้ยงค่อยๆเลี้ยงขึ้นมานะ
Bruno Fernandes.
บูโน่ครับผมส่งต่อซานโชคริสเตียโนโรนัลโด
Ronaldo.
ซานโชครับแมนยูยังขึงอยู่หน้าประตูนะหน้ากรอบ เขตโทษ
Still pushing for the goal that would put them ahead, but not forcing it.
ป็อก บาครับ โรนัลโด ป็อกบาหลุดไปแล้ว ป็อกบาส่งยิงแล้วครับผมมาคัสแรดฟอร์ดครับโอ้
To jump in front.
โหลูกนี้แบบ
one nil it is, and it doesn't come as a huge surprise.
ว่าสุดสวยเลย นะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากมาคัสแรดฟอร์ดนั่นเองนะครับผม ลูกนี้เรียกว่า กลับมาลงเป็นตัวจริงนี่ได้
Well, here's the replay, and he shows great awareness to play this through ball.
เรื่องเลยนะ ก็คือเริ่มมาจากพอป็อกบา
And from there, he never looked like missing.
ได้เลยครับตบเข้ากลาง
That's a lovely goal.
ง่ายๆเลยครับผมลูกนี้แรดฟอร์ดไม่พลาดนะโอ้โหเรียกว่าป็อกบานี่ใช้ความสามารถเฉพาะตัวนี่สุดยอดเลยนะครับผมแมนยูออกนำสเปอร์ไปแล้วนะครับผมเฮ้มาคัสแรดฟอร์ดนะเล่นกับกล้องนิดนึงเล่นกับกล้องนิดนึง แมนยูออกนำหนึ่งศูนย์ครับในนาทีที่ ยี่สิบสาม
So they're playing again.
นั่นเองนะครับ
It's Manchester United with the lead here.
อ่า ทีนี้สเปอร์จะทำยังไงจะตั้งรับแบบเดิมได้ไหมไม่ได้แล้วนะต้องเอาประตูคืน มาครับผมอ่าแมนยูก็ยังได้บอลอยู่นะครับเรียกว่าเปิดเกมมาแบบคึกคืนเลยแมนยูคึกคืนเลย เจดอนซานโชคริสเตียโนโรนัลโด
Cristiano Ronaldo.
บูโน่เล่นกับโรนัลโดครับผม โอ้โห
Couldn't keep the ball.
โดนแย่งไปนะครับเรียกว่าสเปอร์หลังยังแน่นอยู่แต่สเปอร์นี่ก็ยังไม่ขึ้นมาเท่าไหร่นะ
Dejan Kulusevski.
ไปครับผมขึ้นมาด้านขวา ฮอยเบิร์กเคนนะอ่าค่อยๆขยับขึ้นมาครับเคนลงต่ำมากแล้วครับผมไม่ได้เล่นหน้าเป้าเลยนะเล่น
Kane.
เป็น false nine เลยนะ
And Spurs moving the ball with purpose.
ครับผม แฮร์รี่เคนหลุดขึ้นมาแล้วโอ้ โหจ่ายได้ค่อนข้างสวยครับผม
Will it happen for them?
แฮร์รี่เคน
Kane.
ทำยังไงลูกนี้โอ้โหเสร็จอเล็ก ซ์ลิสนะครับ
Went in strongly, decisively.
แย่งไว้ได้แมนยู ก็ยังไม่ได้รีบนะครับผมเน้นครองบอลนะแม็กโทมิเน ขึ้นมายังไงต่อดี ไปครับโรนัลโดครับผมแมตต์แรดฟอร์ดโอ้โหโรนัลโดจ่าย
Cristiano Ronaldo.
ไม่ดีนะครับ
Well, nicely cut out.
ผม
Now what can they do with the ball?
แมนยู สเปอร์นะครับผมสเปอร์โต้กลับมา คูเชฟสกี้
Bentancur.
คูเชฟสกี้ครับผม
Højbjerg.
ฮอยเบิร์ก
It's with Bentancur.
มา ซอนซอนโอ้โหติดวาลานนะครับผม
Well, it looked highly promising, but they got nothing out of it.
ลูกนี้วาลาน เรียกความเก่าแล้วแมนยูโต้กลับครับผมคริสเตียโนโรนัลโดโอ้โห แต่สเปอร์อยู่เต็มไม่หมดเลยนะหน้าประตูตัวเองนะ
Doing well to keep possession. Ball's gone.
ยังแน่นอยู่เลยนะครับฮอยเบิร์ก ไปแล้วครับผมด้านขวา
And Spurs moving the ball forward.
คูเชฟสกี้เล่นกับเคน
What can they do from here?
เคน ตักขึ้นมาโอ้โหไม่ได้ ครับติดดาโลนะป็อกบาเก็บบอลได้แมนยูโต้กลับครับผมมาคาแรดฟอร์ด
And Kane saw his pass intercepted.
แรดฟอร์ดยังครองบอลอยู่นะ
Diogo Dalot.
ดาโลครับ อ่ายังเล่นอาศัยความชัวร์นะครับ
Rafael Varane.
เล่นครองบอล อยู่สำหรับแมนยูนะ
Well, here we are on the cusp of the half-time interval.
แม็กโท มิเน
It's Manchester United holding the edge.
แม็กโทมิเนกับบูโน่ ครับ
Stuart, your assessment of what you've seen from them?
แม็กโทมิเนอีกครั้งหนึ่ง
Well, they've worked hard and played well to be in front here, but they now need to keep their focus as we approach half-time.
ป็อกบา ส่งต่อโรนัล โดโอ้โหแน่นจริงๆแรดฟอร์ดครับผมหลุดเข้ามาในกรอบเขตโทษ ด้านขวา
Moving the ball effectively, looking for the right moment.
แรดฟอร์ดทำยังไง ยังล็อกอยู่กลับมาโร นัลโด
Pulls it back.
ยิง โอ้โห สุดสวยครับ ผม
Delighted to be two in front.
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะครับออกนำสองประตูต่อศูนย์จากคริสเตียโนโรนัลโด
Things look good for them now.
โอ้โหท่าดีใจประจำเลยนะครับผม เรียกว่าโรนัลโดกลับมายิงได้แล้วนะ ไม่ธรรมดาเลยลูกนี้ โอ้โห เรียกว่าโอลด์แทรฟฟอร์ดเกือบแตกครับผม เฮลั่นเกือบแตกนะเฮ ชูมือเยี่ยม เลยครับผมมาดูภาพช้าดีกว่า
Well, let's have another look at this, because he does really well to pick the right pass here.
ครับ มาคัดแรดฟอร์ดนะ ครับผมจากด้านขวาส่งโรนัลโด
And then what a finish.
ยิงด้วย ซ้ายปั่น
That's been hit with such power and pace.
โค้งเข้าไป นะโอ้โหลูกนี้
The keeper had no time to react.
หมดสิทธิ์เซฟ สำหรับฮูโกโยริส นะครับผม
It's a brilliant strike.
ดูกันอีกทีหนึ่งโรนัลโดปั่นด้วยซ้ายโอ้โหซานโชก้มหลบด้วย เรียกว่าลูกนี้แบบเข้าใจกันเลยนะอือ เรียบโอ้โหเรียบร้อยครับคอนเต้นี่เซ็งเลยเซ็งเซ็งเลยกระตุ้นลูกทีมนะครับผมแมนยูออกนำสองประตูต่อศูนย์จากโรนัลโด นาทีที่สามสิบ
So two nil now.
เก้านั่นเองนะครับผม โอ้โหเรียกว่าเปิดเกมมาด้วยความคึกคืนเลยนะแมนยูนะ ไม่ธรรมดาเลยไม่ธรรมดาเลยโอ้โหสเปอร์นี่เขาตาจนและลำบากแล้วมาครับผมก็ยังได้บอลอยู่ นะ
Well, there it is.
แม็กโทมิ เน
United have had most of the ball.
โรนัลโด ป็อกบา
They've passed it well, their movement's been good, and they've been well worth their lead.
มาที่แรดฟอร์ด ครับ
Could get even better here.
แรดฟอร์ดขึ้นมาโอ้โหเลี้ยงหลบได้สวยนะ ครับผมอือหื
On and on he goes,
อ
but ultimately up a cul-de-sac.
แต่ยังติดนะ สเปอร์โตกลับมาทำอะไรได้ไหม โอ้ตัวผู้เล่นค่อนข้างน้อยนะสเปอร์นะ
Son.
ซอนครับ เคน
Now Harry Kane.
มาที่ซอนด้านซ้าย
Son.
ซอน ซอนอยู่ด้านซ้ายสับขาหลอกอยู่ หลอกได้ไหมโอ้โหหลอกไม่ได้ครับผม
And he's thwarted him almost effortlessly.
เสร็จเดียโก้ดาโลนะครับผม แมนยูโตกลับมา
Pogba.
ป็อกบา แม็กทูมิเน โอ้โห
And that will do it for the first half here at the Theatre of Dreams.
ลูกนี้ เรียบร้อย ครับผมหมด ครึ่งแรกไปนะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำท็อตแนมฮอสเปอร์ไปสองประตูต่อศูนย์ นั่นเองนะครับผม
Well, there's no getting away from the fact that Paul Pogba is doing so many things right out there, Stuart.
โห นี่ครับ ผมปอป็อกบาเด่นมากๆนะในวันนี้นะ ถือว่า
Well, what a midfield performance this has been.
เป็นการ เด่นเลยสำหรับปอป็อกบานะครับผมในครึ่งแรก
He's been clever on the ball, he's worked hard out of possession, and he's dictated the flow of the game.
จ่าย หนึ่ง ให้แรดฟอร์ด นี่ครับ ผมครึ่งแรกแมนยูสองสเปอร์ศูนย์อ่าเดี๋ยวเราไปดูครึ่งหลังกันต่อครับ
Absolutely brilliant.
ไปเราดูครึ่งหลังกันต่อ โอเคครับผมครึ่งหลังพร้อมแล้วมา
And so back with the action here, and Spurs left with the proverbial mountain to climb in the second half.
สเปอร์ของบอล ครับ ลูกนี้เล่น ยากเล่นยากแล้ว บูโน่ มาที่ซานโชครับผมโรนัลโด
Paul Pogba.
ป็อกบา
Now with Rashford.
แรดฟอร์ด แรดฟอร์ดส่งมาที่เจดอนซานโชซานโชอยู่กรอบเขตโทษล็อก
Sancho. On to Bruno Fernandes.
บูโน่ครับ บูโน่เข้าเขตโทษแล้วทำยังไง โอ้โหยังส่งไม่ได้ มาที่
Alex Telles has it.
แม็กโทมิเน่ แม็กโทมิเน่เข้าเขตโทษอีกแล้วซานโช
Sancho.
สับขาหลอกส่งโอ้โหลูกนี้ส่งไม่ถึงโรนัลโดนะครับผมส่งถึงโรนัลโดที่อันตรายเลยสเปอร์โต้กลับขึ้นมา
Bentancur with it.
เปิดโด่งๆขึ้นมาครับผมยังได้ครับผมคูเชสกี้
Kulusevski.
ไปครับผมแฮร์รี่เคน แฮร์รี่เคนยังได้บอลแต่ยังขึ้นไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวแมนยูก็ลงมาแพ็กเกมรับกันแน่นแล้ว
Matt Doherty. Dejan Kulusevski.
คูเชสกี้ครับผม แฮร์รี่เคน
Now Harry Kane. Well, he has the measure of his man.
แฮร์รี่เคนทำยังไงเสร็จแฮร์รี่แม็ก ควายครับผมเรียกว่า
Well, in the final analysis, it was good defending.
เด่น เลยแฮร์รี่แม็กควายนะวันนี้นะ บูโน่แฟร์นันครับ แฟร์นันเดส ขึ้นมา
Bruno Fernandes.
ขึ้นมาหลุดแล้วทำไงสับขาหลอกโอ้โห
And let's give credit to the defending.
มีสับขาหลอกด้วยแต่โดนสเปอร์แย่งไปนะครับผม
Bentancur.
ไปอยู่ที่ซอนครับผม ด้านซ้ายซอนเล่นกับเคน
Now Son.
ซอน ซอนครับผม สับขาแฮร์รี่เคนเล่นกับซอนโอ้โหลูก
Kane.
นี้
And return to Son.
ชิงกันเร็วจัด ปึ้ง
Bentancur.
ฮอยเบิร์กโอ้ โหเสร็จแฮร์รี่แม็ก
Very alert defending to put a stop to the chance.
ควายนะมาดักทางไว้ได้นะครับผมโอ้โหแมนยูโต้กลับมาอีกแล้วป็อกบาครับ ที่คริสเตียโนโรนัลโด โรนัลโดที่ลงต่ำมาเลยเนี่ยวันนี้ แรดฟอร์ดครับ
Rashford.
โรนัลโด
It's with McTominay.
แม็กโทมิเน่ บูโน่ บูโน่เล่นกับซาน โชครับผม
Good use of the ball, but can they trouble the defence?
โอ้โหซานโชสับขาหลอกสับขาอีกแล้วสับขาอีกแล้ว ซานโชทำไงต่อส่งแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดโอ้โหจะพยายามเข้าไปเอ้าซานโชแย่งได้
Rashford. Sancho!
ซานโชยังไงโอ้ โหติดครับ
Making sure nothing untoward happened.
อ้าว
Superb tackle.
สเปอร์ส่งไม่ดีแมนยูกลับมาอีกทีโรนัลโดยิงโอ้โห
Ronaldo. Goalkeeper getting in the way.
ปั่นด้วยขวานะครับผม
Superb save.
ต้องโวยเลยฮูโกโยริสนะ ลูกนี้ต้องโวยเลยดูภาพช้าครับผมปั่นด้วยขวานะเกือบจะเสียบเสาอยู่แล้วโยริสกระโดดปัดเข้าไปสุดสวยนะครับ ลูกนี้แมนยูยังไม่ได้ประตูที่สามนะเรียกว่าแมนยูก็ยังโหมบุกนะครับผมเรียกว่า ต้องการอ่ะเอาตายเอาตายมาครับผมลูกเตะมุมโดยอเล็กเทลิส
Here's a change for Manchester United.
อเล็กเทลิสมองแล้วครับผมอ่ามีการขยับเปลี่ยนตัวครับแมนยูครับสกอตแบ็กโทมินีออกนะครับผมส่งเนมันย่ามาติดลงมานะเรียกว่ามาเสริมเกมรับมาเสริมเกมรับให้แน่นขึ้นนะเรียกว่าเปลี่ยนตำแหน่ง by ตำแหน่งเลยวันนี้ รับรังนิกเอาจริงรับรังนิกบอกเอาจริง เปิดเข้ามาครับอเล็กเทลิส
Over it comes.
โรนลโดมงโอ้โหปอก บายิงติดโยริส
And still an opportunity. And he clears it out of harm's way.
โอ้โหไม่ได้ ประตูนะครับผมลูกนี้ โยริสออกมาเซฟเร็วนะครับ แฟนบอลนี่เสียดายเลย อ่าแรดฟอร์ดมาทุ่มครับ อ่าแรดฟอร์ดเรียกเพื่อนแล้ว แรดฟอร์ดทุ่มมาครับผมอเล็กเทลิส
Bruno Fernandes.
บูโน่ โรนัลโด บูโน่ ซานโช
Sancho.
ซานโชเล่นกับแรชฟอร์ดครับผมซานโชมาด้านซ้าย เขาได้กรอบเขตโทษ โอ้โห โดนแย่งไปนะครับผม
Splendid tackle, and the outcome is a corner here.
แมน ยูได้เตะ มุมนะครับ เรียกว่า สุดมันเลยนะ วันนี้แมนยูเล่นผิดฟอร์มเลย บอกตรงๆว่าบุกเล่นบุกแบบเอามันเลย บุกแบบเอามันเลย ขอแก้ตัวจากครั้งที่แล้วอะที่แล้วโดนโดนยิงเยอะเป็นนิดนึง อ่ะนะครับผมลูกเตะมุมบูโน่ฟานัน ฟานันมองไปแล้ว เปิด เข้ามาครับผม
And there's the delivery.
อ่าหม่งไม่ได้นะครับผมตอนนี้
Not really the ideal clearance.
บอลอยู่ที่สเปอร์ครับโต้กลับมาซอง ฮอมมิน
Well, let's see what they have in store for them on the break.
แต่มาคน เดียว มาคนเดียวทำอะไรได้ไหมไม่ได้นะครับผม ไปครับลูคัสลูคัสโมล่า ขึ้นมา ซอน
Son.
ซอน ซอนมาด้านซ้ายเบียดเข้าเขตโทษโอ้โหเบียดไม่ได้ดาโลวันนี้เอาซอน อยู่ เลยนะ
Can he play it in?
อ่าแต่ซอนยังมาอยู่ครับอ๋อนี่ครับผม เสร็จเสร็จ
And a corner kick, the referee's verdict.
เดียโก้ดาโลนะ เรียกว่า ดาโลเอาอยู่เลยเก็บเก็บอยู่เลยนะตอนนี้สเปอร์ได้ลูกเตะมุมครับเข้ามาถึงนาทีที่หกสิบเจ็ดแล้วซอนบอกขอเตะเองขอเตะเองละกันขอเตะเอง อ่ามีการเปลี่ยนตัวครับผมแมนยูเปลี่ยนเลยนะครับมาคัสแรชฟอร์ดออกส่งแอนโทนีอิลังกาลงมานะครับผมไอ้หนูทายาทอสูรตัวนี้ไม่ธรรมดานะเรียกว่าจะมาเป็น super sub ได้หรือเปล่านะครับผมรอติดตามได้เลยตอนนี้สเปอร์เตะ มุมเปิดเข้ามานะครับผมเสร็จที่โรนัลโด
Let's see about the delivery. No nonsense clearance.
สเปอร์ยังได้อยู่ครับ
Bentancur. Now Son.
ซอนเข้ากรอบเขตโทษ แฮร์รี่เคนยิงโอ้โหเข้าไปแล้วครับผมตอนนี้ท็อตแนมฮอสเปอร์ครับไล่มาเป็นสองประตูต่อหนึ่งจากแฮร์รี่เคนนั่นเองนะครับผมเรียกว่าแมนยูเข้าบอลกันไม่ดีนะครับผมโอ้โห
Harry Kane! And a goal! Not over just yet.
ตอนนี้สเปอร์มีโอกาสและเวลายังพอมีนะครับผมดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่ง
Well, this is a very tidy finish, as you can see.
บอลมาอยู่ที่ซอนครับเข้ามาก่อนเห็นไหมครับ
He's under so much pressure, but his strength just allows him to hit through the ball cleanly.
แมนยูไม่มีใครเข้าบอล โอ้โหเคน อยู่โล่งๆเลย
It's an excellent goal.
อยู่ ระหว่างแม็กควายกับวารานนะครับผมโล่งๆ เตะด้วยซ้ายหมดสิทธิ์เซฟสำหรับดาวิดเด เคอาเลยนะครับผม เรียกว่านี่แทบจะเป็นการยิงครั้งแรกของสเปอร์เลยนะลูกนี้ได้ประตูครับผมแมนยูสองสเปอร์หนึ่ง
So there we have it, two one.
มาเล่นกันต่อครับ ผม แมนยูจะทำยังไงก็ยังเปิดเกมลุกอยู่นะครับเจดอนซัน โช
And into the last twenty minutes.
อเล็กซ์ลิส ค่อยๆขยับเกมขึ้นมานะครับบูโน่ฟานัน
Bruno Fernandes.
มา ที่มาติดครับ
Nemanja Matic has it.
ป็อกบา ป็อกบานี่ครึ่งหลังนี่หายไปจากเกมเลยนะแทบไม่ค่อยมีเห็นเลยนะครับ
Matic. Maguire.
แม็กควายขึ้นสูงมา
Bruno Fernandes has it.
บูโน่ สเปอร์ก็ยังรับกันดีอยู่นะครับโอ้โหบูโน่ตากมา สวยมากอีเลนกา
Well, moving the ball impressively here.
อีเลนกาทำยังไง อีเลนกา ส่งมาที่ป็อกบาโอ้โหส่ง ไม่ดีนะครับผมเอาแล้วสเปอร์โต้กลับลูกนี้ไม่ดีนะ
Credit to them for winning back possession.
แมนยูก็ยังคุมกันได้ดีอยู่นะครับผมป็อกบาบูโน่โรนโด โรนัลโดส่งมาต่อที่ซานโชซานโชทำไงเข้ากรอบเขตโทษ
Jadon Sancho.
ซานโชโอ้โหสับเลี้ยงเลี้ยงส่งมาที่ไม่ดีครับผม
Really vital interception here.
สเปอร์
The clearance wasn't decisive.
ตัดได้ครับ แฮร์รี่เคน ลูคัส
And I think the threat has been averted.
ยังขึ้นเร็วไม่ได้นะ นาทีมาที่ลูคัสครับผม
Lucas.
แฮร์ รี่เคนโหแฮร์รี่เคนลงมารับบอลต่ำมากนะครับผมวันนี้
Harry Kane.
นี่ สถิตินะ ครับผมแมนยูดีกว่านะ
Lucas with it.
ปึ๊บส่งกลับมาลูคัสครับบอลโทษแฮร์รี่เคนยิงโอ้
Beautifully weighted ball.
เข้าไปแล้วครับผมตอนนี้ท็อตแนมฮอสเปอร์ตีเสมอเป็นสองประตูต่อสองนะครับ จากคนเดิมเลยนะแฮร์ รี่เคนนั่นเอง
Well, let's look at the replay. They moved the ball so well, just waiting for an opening, and then the shot could not be hit any better.
โอ้ลูกนี้ดูเรียกว่า สุดสวยครับบูล่าตบ กลับมาที่เคน แม็กควาย เอาไม่อยู่นะ ครับ
Struck with such venom.
แม็กควาย วิ่งตามหลังมาเอาไม่อยู่สังเกตดูทำอะไรไม่ได้เลยกองหลังคอนเทนต์ของเราหมดสิทธิ์เซฟสำหรับดาวิดเด
Great goal.
เคอาอีกครั้งหนึ่งครับ ยิงปั่นนะครับโอ้คอนเต้ดีใจสุดๆเลยนะตอนนี้สเปอร์ตีเสมอมาแล้ว สองสอง นะครับโอ้โห
So back underway, dead level, two two.
ยังเหลือเวลาอีกสิบกว่านาทีนะ เรียกว่าใครได้อีกลูกนึงเนี่ยแทบจะปิดกล่องได้เลยนะตอนนี้เสมอกันที่ สองสอง นะครับโหสุดมันจริงๆไป
Ten minutes to go then.
พอปอกปา ขึ้นมาครับผมบูโน่แฟร์นันสเปอร์ก็ยังไม่เปลี่ยนตัวเลยด้วยนะโหเล่นชุดนี้ยังอยู่เลย
Rafael Varane.
ป็อกบาครับผม
Oh, nice ball over the top.
กระดกมา ที่อีลังกา อี ลังกาทำไงเล่นกับโรนัลโด
Still level here, but Manchester United making a push near the end.
ลงที่บู โน่ครับผมโอ้โหยังแน่นนะครับสเปอร์แน่นมาก บูโน่มาที่
Alex Telles.
อเล็กซ์ลิส โรนัลโด
On to Bruno Fernandes.
บูโน่อ้าว
And the flag has gone up here, offside the decision.
เกิดอะไรขึ้นครับโรนัลโด ลูกนี้โอ้โห ล้ำหน้า โอ้โหนิดเดียวนะเรียกว่าคริสเตียโนโรนัลโดล้ำหน้านิดเดียวเองครับผมลูกนี้ตกใจเลยในก่อเขตโทษนึกว่าโดนเขตนึกว่าโดนลูกโทษ มา สุดมันครับผมวันนี้มาพอได้สเปอร์ขึ้นมาแล้วสเปอร์บอกว่าขออีกลูกขออีกลูกซอนคูกระชากมาทางซ้ายสุดสวย
Son. Well, that's wonderful attacking play.
ซอนเคนไปหน้าประตูแล้วซอนทำไงโอ้โห
That is how to put in a challenge.
สิทธิ์ เสร็จอเล็กซ์ลิสนะครับ
He's been a bit unlucky to concede the corner.
สุดมันเอาแล้วสเปอร์เรียกว่าได้ลูกเตะมุมอีกแล้ว การได้สองประตูของสเปอร์นี่ลูกแรกอ่ะมันก็มาจากเตะมุมนี่แหละซอนเปิดเหมือนเดิมครับผม ซอน อ่ามีการเปลี่ยนตัวครับผมโรนัลโดออกนะครับ ส่งเอริสันคาวานี่ลงมาแทนนะพี่โดหมดแรงแล้ว สเปอร์ก็เปลี่ยนตัวเช่นกันนะครับผมแฮร์รี่วิงลงมาแทนนะ เอาละ ช่วงท้ายเกมแบบสุดๆแล้วนะครับ
Can he deliver it with accuracy?
ซอนเตะเข้ามาเคนโอ้โหหม่งไม่ได้แต่
But the danger's still on.
ว่าสเปอร์ยังไม่ได้นะครับผมบอลที่ใครบอลอยู่ที่สเปอร์นะ ฮอยเบิร์ก เคน
Kane.
เคนครับทำไงซอนยิงโอ้
He takes his breath away. A comeback and a half.
ซองฮอนมิน ครับผม ซอนฮอนมินยิงนำนะสเปอร์นำแมนยูสามประตูต่อสองท้ายเกมแล้วด้วยโอ้โหเหลือเชื่อ อะไรกันครับเนี่ยท็อตแนมฮอสเปอร์ โอ้
Well, here it is again, and I don't expect goalkeepers to save everything at their near post, but on this occasion, although it's a good strike, he should do better.
โอ้โห มาดู ครับผมเคนส่งออกมาซอน ยิงด้วยขวา ไม่ต้องจับเลยนะครับลูกนี้ โอ้โหตวัดด้วยขวา เด เคอาหมดสิทธิ์เซฟอีกแล้วสเปอร์ออกนำสามประตูต่อสองครับจากซองฮอนมินโอ้โห เรียกว่าดราม่าเลยเกมนี้ดราม่ากันเลยครับผมนาทีแปดสิบแปดนะเรียกจะหมดเวลาอยู่แล้วโอ้โห บ้าไปแล้ว เหลือเชื่อ มาแมนยูจะทำยังไงครับผม
So they're playing once more.
ตอนนี้
Can Manchester United elicit a response?
โอ้โหเรียกว่าใกล้หมดเวลาเต็มทนแล้วนะ โอ้โห มาครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีลังกา ยังขึ้นเร็วไม่ได้นะครับผมวาราน
Rafael Varane.
วารานทำยังไงบ็อก บา
And the referee has decided to add on a minimum of five minutes.
อเล็กเซลิส อีเลนกาล็อกขึ้นมา ไปได้ยังไปได้ไหมยังไปได้นะครับผมโหทดเวลาบาดเจ็บห้านาทีเลยนะอือหืออ่ายังมีเวลาสำหรับแมนยูนะครับผม ดราม่าสุดๆวา
Well, an easy one to cut out, really.
รานครับผมบ็อกบา
Manchester United know they've got to get on the front foot
อเล็กเซลิ สอีลังกา อีลังกาทำยัง ไง
with time the enemy.
ไม่โยนโอ้ยังไม่ โยนนะแมนยู
Well, this late corner could represent their last chance to equalise.
ได้ลูกเตะมุม นะครับโอ้ลูก นี้ โอ้ แฟนๆในโอลด์แทรฟฟอร์ดช็อกบอกเลยว่าช็อก ช็อกสุดๆเรียกว่าเป็นการเตะมุมน่าจะครั้งสุดท้ายของเกมแล้วนะ ลูกนี้มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับโอ้โหเหลือเชื่อ โอ้เหลือเชื่อมากตะลิดเปิด เข้ามา
Who's going to get on the end of it?
มองบูโน่โอ้โห
Well, desperately close to going in that time.
เฉียดเสาออกไปนะครับลูกนี้ ไม่เข้านะ ไม่เข้านะลูกนี้ ของเต้นี่โวยเลยครับผมโวยลูกทีมแล้วโอ้โห ทดเวลาบาดเจ็บนาทีสุดท้ายแล้วนะครับทอตแนมสเปอร์เปิดยาวขึ้นมาเลย แมนยูยังเก็บบอลไม่ได้นะเรียกว่าครั้งสุดท้ายแล้ว บ็อกบา คาวานี่บ็อก บา
Paul Pogba.
บูโน่
Bruno Fernandes.
คาวานี่แล้วก็หมดเวลานะครับผมโอ้โห
And the referee blows for full time. The big headline here, defeat for United.
โอ้
Your assessment of the game?
ดราม่า สุดๆดราม่าสุดๆบอกเลย
Yes, Derek, it was a tight game between two very good sides, but they lost concentration late on and it cost them dearly.
ว่าเกมนี้ดราม่าแบบสุดๆนะครับผม ท็อตแนมฮอสเปอร์นะ
They'll need to get over that quickly.
มาเก็บชัยชนะที่บ้านของแมนยูที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเลยนะครับด้วย
So a positive night for Harry Kane.
สามประตูต่อ สองนะโอ้โห
Sum up his performance for us.
แมนยูออก นำก่อนสองศูนย์แต่สเปอร์ครึ่ง
Well, that was a great performance. His understanding of how to find space was brilliant today.
หลัง มาสาม ลูกรวด โอ้
And, of course, he scored two really good goals.
โอ้ เอาตรงๆนะ ถ้าของจริงนะผลมันออกมาแบบนี้นะ โหช็อกโลกบอกเลยช็อกโลกแล้วจะเป็นอะไรที่มันสุดๆไปเลยนะครับผมโอ้โห เป็นไปได้ไงเนี่ย เป็นไปได้ไงเนี่ย อ่ะ และนี่แหละครับผมบอกเลยว่าเป็นนี่ขนาดในเกมยังมันขนาดนี้นะ ถ้าเกิดของจริงเขาเล่นแล้วแบบมันเป็นแบบนี้นะ เป็นอะไรที่สุดยอดอ่ะผมบอกให้มันจะสุดยอดมากๆโอ้โหเอาเอาจริงเลยตั้งแต่ตั้งแต่ที่แบบผมทำทำนายผลมาคู่นี้ วันนี้มัน
Moving the ball effectively, looking for the right moment.
ที่สุดเลยโอ้โหแบบเล่นกันสุดยอดมากๆเลยนะครับผมอ่ะโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมเรามาลองดูของจริงกันว่าจะเหมือนกับที่ผมทำนายเอาไว้ไหม ยังตื่นเต้นไม่หายเลยนะอ่ะสุดท้ายครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ